เต้นยากๆอ่ะเปรี้ยวอ่ะ
ซ้อม TikTok แล้วหนึ่ง
นี่คือง่าย ง่ายของเรา
ง่ายของเปรี้ยว
ฮัลโหลง่ายของเราคืออย่างนี้ แล้วส่งมาให้คิดว่าเราจะเต้นเป็นเลยบอกว่าเต้นเพลงนี้กันเปรี้ยวขอเวลาก่อน ขอเวลาซ้อมก่อนให้จำท่า
ขอเวลากี่ชั่วโมง ชุดหนัก8 กิโล
ใช่
จริง หนักมาก
สุ่มเป็นของตัวเอง
หายอมยัง
วันนี้มาในธีมชุดดำ
เออ
ชุดดำอีกแล้วว่า
เหลวในรถเลย
ชุดดำอีกแล้ว
เสีย อยู่เลยออกมาไปรับ
ชุดดำแบบเพิ่มความเปรี้ยว
จริงๆเลยชุดก็ได้แต่ก็ไม่รู้อัตโนมัติอ่ะ ลูกรับร้องไห้เลยจ้ะ
เจ็บหลัง
ปวดหลังเฉย
รับหนูเป็นของขวัญไหมคะ
อุ้ย อุ้ยหนูก็โบใหญ่เหมือนกันนะแค่เปลี่ยนชุดไปถ่ายรูปเล่นอะ
แค่เปลี่ยนชุด
แค่เปลี่ยนชุดไปถ่ายรูปเล่นเฉย
เหมือนพร้อมจะไปเต้นรีราดไหมคะ
เล็บสีอะไรวันนี้
แหวนมาให้ใส่ค่ะ
วิบวับวิบวับ
วิบวับวิบวับ
โอ้โห
อุ้ยดี เลือกไม่ถูกเลยค่ะ
กล้องสี่ตัวไปเลยค่ะตอนเนี้ย
เราพื้นที่จำนวนจำกัดนะ
<laughs>
นี่เป็นการออกงานที่เจอคนครั้งแรกในรอบ2 ปี
เจอคนเยอะ
ใช่เจอไม่ใช่เจอคนสิเจอคนเยอะในรอบ2
<laughs> ไม่ได้เจอคน
ปีนี่เป็นการแบบ มารับรางวัลแบบที่ห่างหายไปนานมากๆแล้วนะคะก็วันนี้พาทุกคนมาดูบรรยากาศ ก็เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ พร้อม มีหลายคนถามมาว่าแบบอยากรู้จักบัวให้มากขึ้นก็วันนี้ก็จะมาตอบคำถามคัดมาแบบว่าสั้นๆย่อๆละกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะยาวเกินไปเดี๋ยวเอาไว้ถ้าสมมติว่ามีเวลาตอบคำถาม Q&A แบบเยอะๆก็เดี๋ยววันนั้นจะมาแบบทั้งเทปเลยละกันอันนี้เอาแบบเลือกมาง่ายๆสั้นๆก่อนนะคะตอบคำถามมาเริ่มเลยดีกว่า
วันนี้พี่บัวกินข้าวกับอะไรคะ
อุ้ยเหมือนถามเองเลยนะกินข้าวกับอะไรก็วันนี้มีข้าวหมูทอดกับหน่อไม้ หน่อไม้อะไรไม่รู้อ่ะ ใช่ เราก็ใส่ชุดหรูแล้วก็กินข้าวกล่องค่ะ
คำถามต่อไปจบจากคณะอะไรมาเหรอคะ
จบจากคณะอะไรวะลืม จบคณะนิเทศศาสตร์มาค่ะ เป็นที่เรียนอ่ะคือเรียนเกี่ยวกับเบื้องหลังรายการทีวี เขียนบทหนังสั้น ตอนแรกอ่ะเป็นคนแบบอยากทำเบื้องหลัง อยากทำตัดต่อ อยากกำกับ อยากทำกราฟิก แต่สุดท้ายแล้วก็คือเราก็ได้มาอยู่เบื้องหน้า แต่ว่าสิ่งที่มันทำให้เราได้เรียนรู้ได้เรียนเบื้องหลังมาทำให้เราได้เข้าใจคน ได้เห็นทีมงานได้เข้าใจทีมงานว่าแบบเขาทำงานหนักแค่ไหน แล้วพอเรามาอยู่ตรงในฐานะที่เป็นนักแสดงอ่ะมันก็เลยทำให้เรามองเห็น ทีมงานด้วยนึกถึงคนอื่นให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนังเรื่องโปรดตลอดกาลของบัวศรี
แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นเรื่องที่ดูจบและอ่านหนังสือจบทั้ง7เล่มแล้วแบบตอนนั้นคือเล่มมันหนามากอ่ะประมาณแบบ เล่ม4อ่ะที่หนาๆหน่อยอ่ะอันนั้นคืออ่านอาทิตย์หนึ่งอ่ะแบบอ่านเมื่อก่อนก็คือชอบมากเพราะว่าอ่านแล้วเราก็จะจินตนาการใช่ไหมว่าแบบเอ้ยสิ่งที่เราจินตนาการเป็นยังไงพอหนังมาเราก็ไปดูว่าแบบเอ้ยใช่สิ่งที่เราแบบจินตนาการหรือเปล่าอะไรเงี้ยแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นเรื่องที่ดูแล้วแทบจะจำได้ทุกฉากแทบจะจำบทพูดได้เลยเพราะว่าดูหลายรอบมาก
เธอต้องลองแสดงสักหนึ่งแล้วแหละ
อย่าเลย
คะเพลงโปรด
เพลงโปรดจริงๆ ชอบเป็นช่วงๆก็ยังชอบ Ed Sheeran อยู่นะคือแบบเพลงเขาเพราะหลายเพลงมากเลยแบบ Perfect ก็ยังชอบอยู่ที่ฟังแบบหลายรอบแล้วก็ยังแบบ ชอบอะไรเงี้ย
มีซีรีส์แนะนำไหมคะ
มีซีรีส์แนะนำไหมส่วนใหญ่ช่วงนี้ดูซีรีส์เกาหลีแล้วก็ล่าสุดที่ดูจบไปคือ Family White ก็ สนุกดีนะเรื่องนี้จะเป็นแนวแบบว่ามีความเป็นแฟนตาซีแล้วก็มีความเป็นแบบโรแมนติกด้วยก็ถ้าใครว่างก็แนะนำให้ไปดูนะคะเรื่องนี้ก็น่ารักดีเหมือนกัน
อยากเห็นคลิปเปิดบ้านมีโอกาสได้ถ่ายไหมคะ
คลิปเปิดบ้านคือคนถามเข้ามาเยอะมากบอกว่าให้ทำ home tour ก็อยากจะบอกว่า บ้านที่เราเห็นมุมที่เราถ่ายมันมีแค่นั้นแหละค่ะเพราะนอกนั้นคือรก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  <laughs> ที่บ้านอัวรกเพราะอัวชอบรื้ออย่างงี้ป่ะ <laughs> ใช่
ชอบผลไม้อะไรมากที่สุดคะ
ชอบผลไม้อะไรมากที่สุด จริงๆถ้า ชอบที่หนึ่งเลยคือชอบส้ม กินได้ทุกวัน เหมือนแบบรู้สึกว่ากินเป็นแบบ ของหวานเวลากินข้าวเสร็จอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าแบบกินส้มแล้วรู้สึกสดชื่น ทุเรียนชอบมากแต่ว่า ต้องหักห้ามใจตัวเองคือแบบถ้าสมมุติว่าถึงหน้าทุเรียนอ่ะจะต้องมีโควต้าให้ตัวเองว่าแบบ ปีนี้จะกินทุเรียน1ครั้งกินทุเรียน2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่ชอบสุดคือส้ม
ครั้งละกี่
อุ๊ย หมดไปหลายภูเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
เรื่องมณีมรณะน่ากลัวไหมคะ บอก character ได้ไหมคะ
เรื่องมณีมรณะ character คือในเรื่องรับบทเป็นพลอยลุงใช่ไหมคะก็จะเป็นคนที่เป็นนักออกแบบจิวเวลรี่ในเรื่องถามว่าน่ากลัวไหมคือมันไม่ได้เป็นผีแบบแห่แบบตกใจอ่ะคือมันจะเป็นผีแบบที่มีเรื่องราวเล่าบอกเล่าถึงอดีตด้วยแล้วก็สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันว่าทำไมถึงแบบมีเรื่องราวเกิดขึ้นในอดีตแล้วทำไมถึงมีผีตามมาแบบในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะเพราะว่าผีเขาก็สวยนะน้องเบนเล่นเป็นผีก็ผีเขาก็สวยค่ะถ้าใครกลัวผีก็ดูเถอะค่ะเพราะว่าบัวเล่นยังไงก็อยากให้ดูนะคะ <laughs>
โครงการในปี 2565
โห
โครงการ
งงเลยอ่ะเหมือนมาเป็นโครงการรถไฟฟ้าเลย <laughs> ปีนี้ก็ตั้งเป้าไว้ว่า อยากกลับมาออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เพราะตอนนี้ห่างหายการออกกำลังกายไปนานมากอยากกลับไปเล่นพิลาทิสแต่ว่าคือด้วยสถานการณ์ช่วงเนี้ยเราก็เห็นคนอื่นเริ่มไปเล่นแล้วแต่บัวก็ยังกลัวอยู่เพราะว่าแบบบัวอยู่กับพ่อด้วยบัวก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปเจอคนเยอะเท่าไหร่อะไรที่เราเลี่ยงได้หรือป้องกันได้เราก็อยากป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสองสิ่งที่ชอบแล้วก็อยากทำมานานมากแล้วคือการอยากเรียนเปียโนคือชอบแบบเห็นคนเล่นเปียโนชอบเสียงเปียโน เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากเล่นเป็นบ้างอันนี้ก็คือเป็นแผนที่แบบวางไว้มาตั้งนานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ทำสักทีอย่างสุดท้ายก็คือตั้งใจทำงานอยากจะมีผลงานดีๆให้กับทุกๆคนได้ดูต่อไปค่ะ
คำถามสุดท้ายนะคะ แผนใน 10 ปีข้างหน้า
โห10 ปีเลยเหรอตอนนั้นอายุเท่าไหร่นับก่อน 40 กว่าเลย <laughs> ตอนนั้นอยากทำอะไรอ่ะก็อนาคตอีก10 ปีข้างหน้าก็ยังคงอยากเป็นนักแสดงอยู่เพราะว่าเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราเจออาชีพที่เรารักแล้วเรารักกับงานตรงนี้อาจจะมีธุรกิจ ที่อยากทำเพิ่มแล้วก็สิ่งที่วาดฝันไว้ตอน เขาเรียกว่าไม่อยากจะพูดว่าบั้นปลายชีวิต <laughs> ในอนาคตคืออยากมีบ้านอยากปลูกต้นไม้อยากตื่นมาแบบ รดน้ำต้นไม้จิบกาแฟ แล้วก็อยู่บ้านชิลๆแบบปล่อยให้เงินทำงานอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นคนสวยสวยแล้วรวยแล้วก็จิบกาแฟ รดน้ำต้นไม้อะไรอย่างงี้ครบแล้วว่าสั้นๆเป็น Q&A แบบว่าพักเบรกกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานต่อว่าเป็นยังไงนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากจะดูคลิปเต็มๆนะคะก็เอาไว้คราวหน้าถ้ามีโอกาสก็จะทำ Q&A แบบเต็มๆให้ได้ดูกันนะคะ
ไปไป
เดี๋ยวเราจะไปเดินพรมแดงกันนะคะแต่ว่าเพื่อความ safety เราก็ต้องใส่
เดินขึ้นเนินนะคะ นี่ก็เดินขึ้นเนินอยู่นะคะ
มามามา
อุ้ยไทยแลนด์คุณมีป้ายไฟด้วยนะ คุณเห็นหรือยัง
อุ้ยเราเห็นไฟแล้ว รู้สึกคิดถึงแฟนคลับอะไม่ได้เจอนานมากจริงๆสวัสดี
บอกมายาชาแนล บอกเรื่องรับแขกเอง
เอาเปรี้ยวก่อน
รางวัล Healthy Star of the Year
ประเภทรางวัลปกิณกะ สาขารางวัล Healthy Star of the Year การเป็นนักแสดงนอกจากจะต้องทุ่มเทเรื่องของฝีมือการแสดงแล้ว
ขอแสดงความยินดีกับ เปรี้ยวทัศนียาการส่งนุชค่ะ
เรียกได้ว่า งามจากภายในสู่ภายนอกด้วยนะครับคุณกบ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เธอก็มาด้วยชุดที่แบบว่าขาวสะอาดสวยงามมากๆเลย
เห็นแล้วทำให้เราอยากจะเข้าฟิตเนสนะครับ อยากจะดูดีแบบเธอบ้าง
อ๋อใช่ค่ะ รูปร่างดีทุกอย่างสวยงาม perfect จริงๆ แสดงความยินดีด้วยนะคะ
รางวัลนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้เปรี้ยวรักตัวเอง แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองต่อไปค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่คอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้เปรี้ยวมาตลอดในทุกๆเรื่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ประเภทรางวัลยอดนิยม ขวัญใจมหาชน ดารานำหญิงแห่งปี มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ บัวนลินทิพย์ สกุลอ่องอำไพละครพราวมุกช่อง3
ได้ไหมกี่ครั้งครั้งครั้งที่คิดถึงเธอก็หวั่นไหว
เฮ้ย อยู่ๆก็โยนครูมาให้ฉันซะงั้นอ่ะ ฉันไม่ได้สั่ง
ขอแสดงความยินดีกับคุณนรินทิพย์สกุลอ่องอำไพจากละครพราวมุกช่อง 3ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ จากละครเรื่องพราวมุกนะครับ เชิญรับรางวัลนะครับ ดารานำหญิงแห่งปีครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ
เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจจริงๆเลยนะคะ แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่คิดว่าจะได้รางวัลนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ มายา Entertain Awards นะคะสำหรับ รางวัลนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณละครพราวมุกจริงๆค่ะ ที่ทำให้บัวได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ จริงๆรางวัลนี้ มันเกิดจากพลังความรักของแฟนคลับของบัวเองนะคะ ขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆเลยนะคะ ที่ทำให้บัวได้มายืนอยู่ตรงนี้ ก็ สัญญาว่าจะทำผลงานดีๆต่อไป เพราะว่าบัวมีกำลังใจที่ดีมากๆเลย ขอบคุณค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
เป็นยังไงคะ
รางวัลดารานำหญิงแห่งปี ตื่นเต้นมาก คือไม่คิดเลยว่าแบบจะได้รางวัลนี้อ่ะแบบยังเสียงสั่นอยู่เลย เออ
เสียงสั่นจริง <laughs> เดี๋ยว อินเสิร์ตให้ดูเลยว่าสั่นไม่สั่น
ขอบคุณรางวัลนี้นะคะ ขอบคุณแฟนคลับมากๆจากใจเลยแบบรู้เลยว่านี่คือความตั้งใจของทุกคนนะ
จะร้องอีกแล้วจะร้องอีกแล้ว ไหนไหน น้ำตาไหลแล้ว โอ้ เอาแล้วหนักหนักหนักแล้ว เดี๋ยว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 เรายังต้องถ่ายอยู่ เดี๋ยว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 
ไม่ถ่ายรูป ขอบคุณมากมากค่ะ ก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวออกไปเจอแฟนคลับข้างนอก เพราะว่าแฟนคลับรออยู่ มีหลายคนที่รออยู่ข้างนอก ก็เดี๋ยวไว้ไปเจอกัน แล้วก็จะได้ ปิดจบวันนี้แล้ว ขอบคุณค่ะ